สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วเนาะกับเกม บล็อคฟุต ในวันนี้ก็เป็น อี พี ที่แปด แล้วเนาะ เราก็จะได้ไปโลกใหม่กันละ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยเนาะที่กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันมา ถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ การที่เราจะได้ไปโลกใหม่นั้นเราต้องทำ quest ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาที่เกาะคนคุก Impel Down เนาะ แล้วก็ทำการคุยกับ เอ็น พี ซี ทางซ้ายมือนะครับ เขาก็จะให้กุญแจเรามา จากนั้นก็ให้มาที่เกาะน้ำแข็งนะครับ ตรงจุดที่เราเคยมาซื้อฮาคิเนาะ ตรงนั้นก็จะมีประตูอยู่นะครับ เราก็เอากุญแจที่เราได้มา มาเปิดประตู เพื่อที่จะไปฆ่าบอสเนาะ โดยบอสตัวนี้ก็ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว เรียกว่าง่ายพอๆกับการไปแย่งขนมของเด็กเลย แต่เอาเข้าจริงผมก็ไม่เคยไปแย่งของเด็กนะ โดยหลังจากที่เราฆ่าบอสเสร็จแล้ว เราก็มาที่เกาะกลางเนาะ ให้เพื่อนๆไปแถวแถวท่าเรือนะครับ ก็จะเจอ เอ็น พี ซี ที่ใส่หมวกโจรสลัดแบบนี้เนาะ ก็เข้าไปคุยได้เลย พอกดทอล์กเสร็จแล้วก็ตอบตกลงก็จะได้ย้ายไปโลกสองกันเลยเนาะ อ่า เราก็มาถึงโลกสองแล้วนะครับ พอมาถึงก็อย่าลืมเซฟจุดก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวจะเจอคนมาฆ่าตั้งแต่ต้น เดี๋ยวจะต้องมาใหม่ จากนั้นก็ทำการกดตรงเข็มทิศเนาะ เพื่อที่จะได้รู้ quest ต่อไป เราก็ทำการรับ quest ที่หนึ่งมาเลยเนาะ โดยคลิปเนี่ยก็จะเป็นทางที่เราผ่านมา เขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งเนาะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็มอนก็ค่อนข้างจะตีเราเข้าแล้วก็ตีแรงด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมอนค่อนข้างอยู่ไกลกัน ถ้าเพื่อนๆใจไม่ร้อนก็แนะนำให้เลเวลเกินเจ็ดร้อยเข้ามาสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะ จะได้ฟาร์มง่ายขึ้น แต่ผมก็จะมาฟาร์มไว้เลยเนาะ เพราะว่าจะได้ฝึกฮาคิไปในตัว แล้วก็พอเลเวลเจ็ดร้อยสิบหก มอนก็จะตีเราไม่โดนละ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ทำการลากเลยเนาะ สบายๆ โดยผมก็จะลากแค่ฝั่งเดียวพอนะ อีกฝั่งหนึ่งค่อนข้างไกล ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไหนๆเราก็มาโลกสองแล้ว ผมก็เลยมาทำการสุ่มผลเนาะที่คาเฟ่ เพราะว่าตอนนี้เราเก็บใส่กล่องได้ละ ผมก็จะได้เป็นผลที่ใช้ teleport เนาะ ไม่มั่นใจว่าเขาชื่อผล barrier หรือเปล่า จากนั้นผมก็เอามาเก็บใส่กล่อง เอ่อ ที่ยังต้องใส่กล่องเพราะว่าไอ้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยยังเป็น patch เก่าอยู่เนาะ เอาเข้าจริงผมก็ยังไม่รู้ว่า อยากใช้ผลอะไรเนาะ ก็ช่วยกันแนะนำมาหน่อยละกัน จากนั้นผมก็มาฟาร์มเวลต่อเนาะ เนี่ยครับ ตรงจุดนี้ค่อนข้างมีปัญหากับมอนมาก เพราะว่ามอนเขาใช้ skill เหมือนสไลด์อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วเขาไปไปเกิดตรงจุดของเขาเองใหม่ เลยทำให้ตรงจุดนี้ค่อนข้างเก็บเลเวลช้าเนาะ เราก็จะไม่เปิดคูณสองตรงแถวนี้แล้วกัน quest ต่อไปก็จะเป็นเลเวลเจ็ดร้อยยี่สิบห้านะครับ แต่ว่าผมจะเก็บเลเวลให้เกินไปก่อนเลยแล้วกัน อ่า ตอนเก็บเลเวลนี้ก็ ขอแอบโฆษณาหน่อยเลยแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ว่างๆก็มา พี วี พี กันได้ ทักทายกันได้นะครับผม แอบโฆษณานิดนึง เดี๋ยวไม่มีผู้ติดตาม จากนั้นผมก็มาลอง test มอน quest สองดูนะครับ โดยมอนเขาจะอยู่ทางซ้ายมือของตัวรับ quest นะครับ ผมว่าเลเวลเราก็เยอะแล้วนะครับ น่าจะไหวอยู่ ไม่ไม่รอด ยังโดนตีเข้าอยู่ เดี๋ยวต้องไปเก็บเลเวลอีกสักนิดนึงดีกว่า อ้าว ยังไง ยังไง โอ้โห ดาบอะไรนะ ชุดใหญ่เลย อืม โห สวยละ สวยแล้วไง เอาเอา อะไรของเขานะ เอ๊ะ โห ไม่เข้าเลย โลกสองเนี่ยอันตรายนะครับ โอ้โห ยืนรับ quest อยู่ดีๆก็โดนใส่หลังเลย โอ้โห เอ๊ะ เมื่อกี้ผมลืมเปิดฮาคิหรือเปล่า ถึงตีเขาไม่เข้าเลย เดี๋ยวเราเก็บเลเวลต่อดีกว่า ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเลเวลด้วยหรือเปล่าที่แพ้หรือว่าฝีมือ แต่ก็คงเป็นฝีมือนั่นแหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บเลเวลให้สูงไว้ก่อน เปอร์เซ็นต์ชนะน่าจะสูงกว่า โดยมอนของ quest นี้เขาก็จะมีอยู่หกตัวเนาะ แบ่งเป็นสามตัว สามตัว ก็จะอยู่ตรงนี้กับตรงนู้นนะครับ นู่นน่ะ แต่ถ้าขี้เกียจก็ รอมอนตรงนี้เกิดอย่างเดียวก็ได้ ใกล้จุดรับ quest ด้วย จะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาเนาะ ก็ไม่แปลกใจที่เลเวลช้าเนาะ เพราะว่าขี้เกียจนั่นเอง อันนั้นเลย มาเก็บเลเวลกัน เดี๋ยวผมจะพยายามเร่งเก็บเลเวลเลยเนาะ จะได้เหลือเวลาไว้ตัดคลิปด้วย ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยที่ว่าลงคลิปช้าเนาะ เพราะว่ามือใหม่หัดตัด อาจจะใช้เวลาตัดนานนิดนึง อะ ยังไง ยังไง โอ้โห รับ quest อยู่ก็โดนเลย โอ้โห ผลตื่นแล้วนะเนี่ย โอ้โห หาย หงายท้องสิครับ โลกสองนี้เถื่อนมากมาย เพื่อนๆมาเก็บเลเวลก็ต้องคอยระวังด้วยเนาะ เพราะว่าโลกสองเนี่ยเหมือนเป็นที่รวมของคนเลเวลตันด้วย จากนั้นผมก็เข้ามาใหม่นะครับ หลังจากที่เขาอัพ patch แต่รู้สึกเหมือนจะเป็นแฟนคลับของเราคนหนึ่งเข้ามา อ่า น้องกันเนาะ สวัสดีครับ ใน patch ใหม่ก็ skill ค่อนข้างสวยเลย ดู skill หนึ่งเมื่อกี้ โอ้โห skill จัดว่าดูอลังการงานสร้างขึ้นมาก อือหือ เป็นไงแล้ว black hole ก็ดูดีขึ้นเนาะ จากเดิมแบบกลมๆเรียบๆ สวย ท่าหมัดก็ยังสวยนะครับ อ๋อ สำหรับใครที่เลิกเล่นไปแล้วหรือว่ายังไงก็แนะนำเลยว่าให้กลับมาเล่นภาพสวยขึ้นมาก ได้อรรถรสในการต่อสู้มากเลยนะครับ จากนั้นน้องกันก็ชวนผมไปตีโรงงานเนาะ สายแจมอย่างเราจะพลาดได้อย่างไร นี่เป็นครั้งแรกที่มาตีโรงงานของผมเลยนะ วิ่งตามน้องเข้ามาเลย น่าจะตีกันตรงข้างบนนั่นแหละ ผมเห็นคนไปกองอยู่ข้างบน ใส่เลย เนียนๆไว้ หืม skill สวยกันทั้งนั้นเลยอะ โอ้ skill จัดว่าแจ่มเลยนะครับ ภาพสวยจริงผมติดใจ patch ใหม่มากเลย ว้าว ได้เป็นผลน้ำแข็งนะครับ ฮิว สบายละ อ้าว กล่องหาย อ้าว กล่องเก็บผลหายไปเสียแล้ว เอ๊ะ หลังจากนั้นก็ได้น้องกันบอกเนาะ ให้กดไปที่ผลไม้นะครับ แล้วกดเก็บได้เลย แหม่สะดวกจริงๆ อย่างนี้ถ้า ถ้าอัพแผ่นตั้งแต่โลกหนึ่งนี้ผมก็ไปสุ่มผลไม้ปีศาจเล่นละ ว่าแล้วก็ขอสุ่มผลไม้ปีศาจเล่นดีกว่า สุ่มดูสิ จะได้ผลอะไรนะ ชึบ จึบ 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 ผลมืด มั้ง ภาพสวยขึ้นนะครับ ผลก็เปลี่ยนรูปร่างด้วย โอ้ สวยดีเหมือนกัน แพทนี้มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะเลยเนาะ ที่หลักๆที่เห็นนี่คือภาพ ภาพสวยขึ้นมาก แล้วก็อาวุธนี้เราก็สามารถดึงออกมาใช้ได้เลยเนาะ ไม่ต้องกลับไปเปลี่ยนที่กล่องอีกละ ค่อนข้างสะดวกเลย ว่างๆก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะจ๊ะ
Wow.
แต่ก่อนจะไปเก็บเวลก็อย่าลืมต้องมา พี วี พี กันสักหน่อย แต่ว่าดูเหมือนน้องเขาจะ จะปล่อยผมไป ไม่ยอมฆ่า ไม่ให้เกียรติกันเลยอะ ปกติมันต้องสักศพแล้วเวลาเจอกันอะ ครั้งหน้าถ้าใครเจอนี้อย่าลืมฝากสักศพหนึ่งนะ เขาเรียกว่าของขวัญการพบหน้า หลังจากล่ำลากันเป็นที่เรียบร้อย ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่ามีผู้ชมให้โค้ดคูณสองผมมา เดี๋ยวเราทำการพิมพ์เข้าไปเลย ก็ได้เป็น ยี่สิบ นาทีเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ยี่สิบ นาทีจะเลเวล แปดร้อย หรือเปล่า ยังเวลาดีอยู่เนาะ ไหลไปเรื่อยๆ โอ้โห เหลือ สิบ นาทีละ ผมว่าไม่น่าทัน เดี๋ยวย้ายจุดดีกว่า เหลือ เก้า นาที ยี่สิบ โห มอนตีโดนด้วย โอ้โห จะไหวปะเนี่ย ย้ายที่ไม่ทันละ ก็ต้องฝืนมาอย่างนี้เลยแล้วกัน เหลือ ห้า นาที น่าจะทันอยู่มั้ง หนึ่งนาทีสี่สิบ โอ้ ขาดเวลเดียว ขาดเวลเดียว แม่ทันจริงด้วย เหลือ สามสิบ วิ โอ้โห เล่นแบบนี้ก็เพลินดีเหมือนกันนะครับ จับเวลาอะไรเงี้ย สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ